โอ้โห อ่ะแกะเลยไหมคะ แกะเลยไหมอ๋อไหนแกะยังไงแกะเป็นไหมคะ
แกะ ต้องฉีกเลย
ต้องฉีกเลย มันมีที่แกะไหมลูกเดี๋ยวคุณแม่ดูสิ
ไม่มีเลย
เอ๊ดึงปุ๊บฉีกพุดไปเลย เออดูสิ โอ้ยเดี๋ยวดูการ์ดซิว่าได้สีอะไร มีการ์ดไหมคะ มันมีการ์ดอยู่ในกล่องลูก ดูการ์ดสิ
เป็นสีเขียวเลย
โอ้ยไหนสีเขียว <laughs> ได้สีเขียว ดีใจไหม
แต่ว่ามันจะไม่เป็นสีเขียวเหมือนกันนะ
เหมือนค่ะลูกข้างในก็จะเป็นสีนี้ค่ะ
อ๋อจริง
ดีใจไหมคะ โอเค มาโชว์คุณแม่หน่อยโชว์
หนูบอกว่าหนูบอกถูกอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นสีอะไร
เออ ค่ะ ฉีกไหม อ่ะฉีกเองได้ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวดูเป็นสีเขียวหรือเปล่าอุ้ย
เขียว
เออ
เขียวจริงเลย
เขียวจริงเลย ไหนดึงออกมาชุบโอ้โห ไหนโชว์หันหน้าโชว์ให้แม่หน่อยค่ะ โชว์อากุกดิกดุกดิก เอ้ยชอบไหมคะ ชอบไหมคะ อ่ะโชว์โชว์กล้องหน่อยค่ะ ดุกดิกให้กล้องดูหน่อย ดุกดิกให้กล้องดูหน่อย เอ้ยชอบไหมคะลูก โอเค อ่ะบ๊ายบาย มองกล้องด้วย จุ๊บเอาบูบูสิจุ๊บทีนึง โอ้ <laughs>